เพราะฉะนั้นขนาดของวัตถุตั้งแต่ หนึ่งมิลลิเมตรขึ้นไปตามนุษย์เรามองเห็นนะคะหนึ่งมิลลิเมตรขึ้นไป นะคะถ้าเล็กกว่านั้นเรามนุษย์เราจะมองไม่เห็นนะคะอย่างพวกนี้มดไฮดราเรามองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ตัวเล็กๆเห็นอยู่ เห็นตัวอยู่ในน้ำเวลามันขึ้นลอยขึ้นไปมันก็จะชูแขนพอกระเทือนมันก็หลบลงไปอยู่ก้นบิ๊กเกอร์ นะคะ หน้าตาก็อย่างนี้นักเรียนเพียงแต่ว่าหนวดมันเป็นไงเวลากระทบกระเทือนหนวดจะเก็บหดนะคะหนวดจะเก็บหมดแล้วก็อยู่ใต้น้ำพอน้ำนิ่งๆมันก็ค่อยโผล่ขึ้นมาหาอาหารพอกระเทือนนิดนึงมันก็หลบไปอยู่ใต้ ใต้น้ำใต้บิ๊กเกอร์ นะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของวัตถุเราไปดูขนาดของวัตถุหนึ่งมิลลิเมตรนะคะ ถึงหนึ่งไมโครเมตรนี่ มองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงนะคะ นี่อย่างพวกนี้พารามีเซียมเราดูด้วยจากกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงได้อะมีบาได้ เซลล์สาหร่ายหางกระรอกนะคะได้ แต่ไม่เห็นรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทียบดูถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะ ดูภาพนี้นะคะนักเรียนดูเพราะฉะนั้นขนาดของวัตถุนะคะตั้งแต่หนึ่งมิล หนึ่งไมโครเมตรนะคะถึงนาโนเมตร มองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนะคะพวกนี้ตาเปล่ามองไม่เห็น นะคะก็จะเห็นรายละเอียดพวกนี้อันนี้ปกติเซลล์นักเรียนเราจะไม่เห็นอย่างนี้นะคะเพียงแต่เขาย้อมสีให้ดูชัดเจนนะคะนักเรียนดูเห็นความหนาของเซลล์ไหม ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ผ่าครึ่ง นะคะอันนี้คือความหนาของ cell wall ผนังเซลล์นะคะ อันนี้เซลล์เดียวนะคะกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนจะเห็นรายละเอียดเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นจึงทำให้เราศึกษาการทำงานของภายในเซลล์ได้ นะคะ ดูอันนี้นักเรียนดูอันนี้คือเซลล์พืชเซลล์พืชต่างกับเซลล์สัตว์ตรง มี cell wall มี cell wall แล้วก็เป็นเหลี่ยมๆ มีผนังเซลล์ไงภาษาไทยเรียกผนังเซลล์ภาษาอังกฤษ cell wall cell membrane ก็เยื่อหุ้มเซลล์นะคะแล้วก็มี คลอโรพลาสต์สีเขียวเป็นแม่ครัว เซลล์พืชมีเซลล์สัตว์มีไหมพวกนี้ ไม่มีนะนอกนั้นก็จะคล้ายคลึงกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ให้พลังงานนะคะภายในเซลล์อันนี้ก็จะใช้กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนจะเห็นนักเรียนดูความหนาของเขา นะคะจะเห็นความหนา นะคะที่ทำให้เกิดลำเกิดเบนของลำแสงอิเล็กตรอนนะคะอันนี้ก็เป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์ นักเรียนดูลักษณะ ค่อนข้างกลม ไม่เป็นเหลี่ยมเห็น cell wall ไหมไม่เห็นไม่มีนะคะไม่มีผนังเซลล์หรือ cell wall นอกนั้นก็จะคล้ายกันมีนิวเคลียสมี endoplasmic reticulum มี endoplasmic reticulum มีไลโซโซมนะคะมีไมโตคอนเดรียพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไซโทซอลอันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสพันธุกรรมจะอยู่ตรงนี้นะคะ เซลล์พวกนี้นักเรียนเอานิวเคลียสออกตายไหม ตายนะคะ ตายเพราะฉะนั้นหน่วยบัญชาการที่สำคัญคือนิวเคลียสนะคะเซลล์ต่างๆถ้าเราเอานิวเคลียสออกเซลล์ตายนะคะ ทีนี้ในการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนะคะ ก็จะใช้ลำแสงอิเล็กตรอนในการยิงส่องผ่านนะคะ ลักษณะนักเรียนดูอิเล็กตรอนที่วิ่งรอบๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยที่ใช้หน่วยที่ใช้วัดขนาดหนึ่งเมตรเท่ากับ สิบยกกำลังสองเซนติเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนนะคะ สิบยกกำลังสองเซนติเมตรนี่เท่ากับสิบยกกำลังสองมิลลิเมตรนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเซนเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิเมตรนะคะ หนึ่งพัน มิลลิเมตรเท่ากับสิบยกกำลังหกไมโครเมตรนะคะ นี่ก็นึกเอาแล้วกันสิบไมโครเมตรเท่ากับสิบยกกำลังเก้านาโนเมตรอันนี้เล็กมากๆนะคะ ก็คือ เล็กจนมองไม่เห็นนะคะ หนึ่งไมโครเมตรเท่ากับหนึ่งส่วน หนึ่งไมโครเมตรนักเรียน หนึ่งไมโครนี่สิบยกกำลังหกนะหนึ่งไมโครเมตรเท่ากับหนึ่งส่วนพันมิลลิเมตรนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งหน่วยที่เล็กมากๆนะคะเล็กมากๆ ต่อไปเราไปดูนะคะนักเรียนนักชีววิทยานะคะเขาใช้กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนี่ศึกษารูปร่างลักษณะของ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะว่าศึกษาส่วนประกอบของเซลล์ นะคะศึกษาส่วนประกอบภายในเซลล์ของเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะก็จะทำให้ทราบรายละเอียดต่างๆของเซลล์มากมาย นะคะทั้งขนาดรูปร่างโครงสร้างแล้วก็หน้าที่ส่วนประกอบต่างๆ เพราะฉะนั้นลักษณะที่เปรียบเทียบกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงกับอิเล็กตรอนนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะ ใช้อยู่กับกล้องจุลทรรศน์แบบ ใช้แสง นะคะทีนี้ถ้าเรามาหาข้อเปรียบเทียบนะคะสองกล้องนี้จะมีลักษณะอย่างไรแน่นอนกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนก็จะมีราคาแพงมากการติดตั้งยุ่งยากลำบากการใช้ก็ลำบากติดตั้งที่ไหนยกไปไหน ไม่ได้ นะคะ ส่วนกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเรายกไปที่ไหนก็ได้ ถูกกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นแต่กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเราไม่สามารถที่จะทราบรายละเอียดต่างๆภายในเซลล์ได้นะคะ เรามาดูอันนี้นะคะแหล่งกำเนิดแสง